ดูครับ บ่ทันได้ถึง 1 นาที แต้มใหญ่สวยๆ เลยครับ โอ้ สุดยอด อย่าบอกใคร หมายนี่ แต้มใหญ่เลย ใหญ่กว่าตัวเก่าอีก ปลาตัวนี้ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหาอยู่หากินครับ ตกปลากด หน้าฝายลับ หมายลับ แต่ว่าบ่ลับ เมื่อคืนนั้นฝนตกค่อนข้างแฮงครับ ตกโดนพร้อม ประมาณจักชั่วโมงกว่าๆ พุ้นแหละ บัดนี้ผมว่าน้ำแห้งๆ ปลาเป็นตากินเบ็ดดีครับ ก็เลยมาทดลองเบิ่ง มาหมายนี้ครับ หมายเดียวเลย เฮาจะอยู่นี่เบิดมื้อ จนกว่าว่าเฮาจะได้ปลา พอบ่พอก็อยู่หมายนี้แหละครับ จบที่หมายนี้หมายเดียวครับ บ่ได้ย้ายไปไส ลองเบิ่งครับ น้องแพรวจะนำมาช่วงสายๆ นะครับ เฮ็ดธุระธุรังนำบ้านนำซองเรียบร้อยแล้ว น้องแพรวก็จะออกมา ตอนนี้ผมออกมานี่ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ ครับ น้ำค่อนข้างแห้งหลายเติบ หมายแรกครับ หมายแรกสิแหกหมานบ่เฮา แต่ทางนั้นเบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ ดึงแฮงเลยพี่น้อง อยู่ครับ บ่ทันได้ถึง 1 นาที แต้มใหญ่สวยๆ เลยครับ โอ้ สุดยอด อย่าบอกใคร หมายนี่ หมายลับ หมายลับ หมายเด็ดครับ แต้มแรกงามๆ ครับ กินดีกินไว บ่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นครับ ผมก็ชินแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาไปล้างสบู่ก็ออกเบิดคือเก่า นี่ครับ พอดีคำ วิธีใส่เหยื่อปั่นขึ้นมานำสายเนาะครับ เวลาเขาถืกน้ำ เหยื่อมันจะข่อนลงไปหาดวงเบ็ด คันเฮาไปใส่ตรงดวงเบ็ดเลย เวลาถืกน้ำ เหยื่อมันจะห้อยลงมาพี้ครับ ปลาตอดจะบ่ถืกดวงเบ็ดเนาะ นี่ครับ หมักไข่เนาะ ปลาตอดเบ็ดเฮาแล้วครับ ผมถิ่มไว้ <laughs> หนักๆ เลย อุ้ย ปลาดุก <laughs> ติดคิวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แบบนี้บ่ต้องไปหาใส่นำนาแล้วครับ เฮามาซิดเบ็ดเอา โอ้ย หมาน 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 โอ้ย ดุกใส่งามๆ เลย อันนี้บ่ดีตอดเบ็ดอยู่ดีๆ นี่ ตั้งเกีย เหลืองอยู่หุยเลยครับ ดิ้นบ่ดิ้น สวยงาม สวยงาม แต้มที่สองครับ ปลาดุก ปลาดุกก็เอา บดก็เอา เนื้ออ่อนครับ ปลาอยู่เบ็ดแล้วครับ ผมถิ่มไว้ งามครับ ได้สวยอยู่ครับ ต้องถิ่มไว้ครับ คันเขาห่างหลายเขาก็ถิ่มไว้เลย มันกินเลิกพร้อม คักกว่าไปใส่เบ็ดพุ้นครับ <laughs> หาหย่อนนำซอกเอา โอ้ แสดงว่าปลาดุกหลายอยู่เด้เนาะ หย่อนหม่องใดเป็นหลืบๆ ซอกๆ ครับ โอ้ หมานหมานหมาน แต้มใหญ่เลย ใหญ่กว่าตัวเก่าอีก ปลาตัวนี้ เอ้ย สุดยอด สุดยอด มาแล้วครับ สวยๆ ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ ทีแรกผมก็ว่าจะจบที่หมายนี่ละ แต่ว่าถ่าบ่ไหวแล้วครับ เงียบแฮง เงียบโดนเติบ ผมว่าจะพาย้ายเนาะครับ ย้ายขึ้นไปเทิง ขึ้นไปหม่องฝายที่โตนแฮงๆ พุ้นครับ หมายลับของเฮาพุ้นละ กลางป่าพุ้นละ ไปลุ้นเบิ่งเทิงๆ พุ้นอีกครับ เผื่อได้ปลาเติมๆ กัน แต่ว่าความจริงเฮาก็ได้พออยู่พอกินแล้วล่ะครับ เวลามันก็ยังเหลือหลายเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปลุ้นอยู่พุ้นอีกครับ หมายนี่กับหมายเทิงๆ ที่จะไปนี่ มายามใดก็ได้ยามนั้นอยู่ครับ แต่ว่าปลาบ่ชุม ปลาจะห่างๆ ซั่วเขาจะขึ้นมาได้เนาะ ผ่านอุปสรรค ผ่านตอ ผ่านไม้หลายหม่องครับ ซั่วเขาจะขึ้นมาได้ มาหาหน้าฝายได้ ใช้เวลาโดนเติบ เพราะว่ามันเป็นสายห้วยน้อยๆ ครับ มันบ่แม่นฝายใหญ่คือแม่น้ำสงครามเนาะ ปลาบ่กิน เฮาก็ต้องนำหาปลาครับ ตามปลาไป น้ำบกลงหลายครับ ตั้งแต่กี้หญ้าต่อหน้าเฮานี่น้ำท่วมครับ วันนี้น้ำบกลง แห้งหลายเติบ เดี๋ยวผมจะลองหย่อนอยู่หน้าฝายเบิ่งจักคราวหนึ่งครับ คันแม่นบ่กิน ผมก็จะมาหย่อนอยู่ข้างล่างพี้ครับ ปกติเฮาได้ปลาก็ได้อยู่ข้างล่างนี่เนาะ แต้มแรกสวยๆ พอแล้วครับ ปลาบ่กิน เฮาก็พอส่ำนี่แหละครับ นี่แหละครับ ผลงานเฮามื้อนี้ ได้แต่ปลาดุกสองตัวนี่ก็คุ้มแล้ว ไปใส่เบ็ด 50 60 หลัง บ่ได้ก็มี ได้แต่ปลาเข็งน้อยก็มี อันนี้เกินคาดครับ ได้ปลาดุกพร้อม ปลากดพร้อม เป็นนำบรรยากาศคือใดบุครับ ปลากินห่างๆ มาหมายนี่ได้แต้มเดียว <laughs> บ่แม่นหยังครับ ส่ำนี่ก็สองคาบพุ้นแหละ กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวไว้ถ้าเฮ็ดเมนูครับ เอาปลาลงไปบ่ต้องคนเนาะครับ เดี๋ยวมันจะคาว ปล่อยถิ่มไว้เลยจนกว่าปลาสุกพุ้นแหละครับ สุกแล้วครับ เปื่อยเต็มที่แล้ว แล้วแต่ผู้มักเลยครับ แบบใดก็ได้ที่ต้องการ แต่ว่าผมคิดว่าเขาเปื่อยคักแล้วแหละ เมนูง่ายๆ เนาะครับเนาะ
ง่ายๆ บ้านๆ ผู้เฒ่าก็พากินแบบนี้แหละ สมัยเป็นเด็กน้อย
ลงไปเลย ปรุงมาเลยครับ นี่ ช้อนเดียวก็พอนะเฮาเนาะ
เดี๋ยวจะเผ็ด
เดี๋ยวจะเผ็ด <laughs> ผมยังบ่ทันได้บอกชื่อเนาะครับ นี่คือเมนูหลนครับ หลนปลา ปกติผมจะเฮ็ดแต่หลนปลาดุก อันนี้เฮาได้ปลากดมา ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนคือเก่า เป็นเมนูง่ายๆ เมนูโบร่ำโบราณครับ เฮ็ดกินง่ายๆ กินข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ ต้มใส่น้ำปลาร้า ปรุงรส ผงนัว น้ำปลาร้าจักหน่อย แล้วยามเฮาเอาขึ้นมาก็เอาน้ำปลาร้านี่แหละครับ ขึ้นมานำ ราด แล้วก็เพิ่มความเผ็ด ใส่หอมลงไป มันจะแซ่บเลยบาด นี่ครับ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ดี ผู้ใดมีลูกโดดเอาโรยลงไปนำ อย่างเดียวมื้อนี้ ง่ายๆ ไปเลย แซ่บคือเก่า
มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า
หลายๆ ท่านอาจจะบ่เคยกินเนาะครับเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ปลาดุก คันแม่นปลาดุกไอ้เลี้ยงก็แฮ่งจะแซ่บเดะครับ เพราะว่าเขามีความมัน
แพรวเคยกินอยู่จ้า สมัยเด็กน้อยนี่แฮ่งกินดีคัก ปู่กับย่าเลี้ยงมาแต่น้อย กินแบบนี้จ้า
เฮ็ดแบบนี้สู่กินติ
แม่น
ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นพากิน
แซ่บ
ปลาดุกตัวใหญ่นี่เป็นปลาดุกอุยครับ หลุดสาไผมาบ่นี่ แต่ว่าตัวน้อยๆ ตัวแรกนี่ปลาดุกนา
แซ่บ
แซ่บบ่
เปื่อย เนื้อนุ่มๆ เปื่อย
เปื่อยๆ นี่ โอ้ย
คักขนาด
ละมุนละไมเนาะ ใส่ลูกโดดเข้าไป
ใส่ขนมเส้นก็แซ่บเด้เนี่ย
แม่นๆ
<laughs>
แต่ว่าอ้ายกินกับข้าวนี่แหละ แล้วเลย
แพรวกินดูนะ
<laughs>
ใส่ขนมเส้น
ปลากดก็แซ่บคือกัน ผักเฮาครับ เอาปลากดลองกัน ปลาดุกไว้ทีหลัง
มีไข่พร้อม เอาไข่ไปนำ
นี่ครับ ใส่น้ำไปอีกหน่อย สองคนกินยังไง กินหยังก็แล้วดอกครับ ใส่ลูกโดดนำ
ปลาดุกลองเบิ่งบ่ นี่ เอา ลองเบิ่งนี่อะ
ปลาดุก วันลาบเว้ย
<laughs> แซ่บเนาะ
เจอลูกโดดเข้าไป ตัวเลย
นี่เด้อ ตักเอาเด้อนี่ ปลาดุก
ว่า ไอ้ว่าต้องเติมความนัวอีกจักหน่อย ไม่ใช่ว่าพอดีไป
พอดี
แซ่บแซ่บ นิ่มดีเว้ยปลาดุก จ้ำน้ำก่อน สิว่าลาบก็ว่าได้ครับ ลาบเป็นโต <laughs> ช่วงนี้ปลากดหลาย หากินปลากดไปก่อนเฮา ปลาค่อให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อน จั่งไปล่าปลาค่อเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
นำไฮ่นำนา ข้าวนาปลาปิ้ง ปีนี้ดำซ้าครับ ดำซ้าดำหล้า บัดทีนี้ปลาขึ้นมาก็มีแต่ตัวน้อยๆ ยังบ่ทันใหญ่ จะมีแหน่ก็คือปลาดุกออกสระเท่านั้นล่ะ ที่อยู่นำไฮ่นำนาตอนนี้ แต่ว่าข้าวเขาเจ้าก็ยังอ่อนๆ อยู่ครับ คันเฮาไปใส่เดี๋ยวข้าวเขาเจ้าจะมุ่น เฮาก็ต้องรออีกจักหน่อย จั่งไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ว่าจะหมานบ่ปีนี้ ยังบ่ทันใส่เบ็ดจักเทื่อเลย หากินปลานำหน้าฝายไปก่อน หมายลับของเฮา ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า